6 นิสัยยอดแย่ที่ทำร่างกายพังแบบไม่รู้ตัว ใครที่ทำตัวแบบนี้อยู่ เลิกได้ก็ควรเลิก จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกหลานไปนานๆ 1. กินแต่ของหวานเกินไป เพราะการที่เรากินของหวานบ่อยๆ มันจะทำให้ติดหวาน ขาดหวานไม่ได้ และถ้ากินไปนานๆ ก็จะทำให้อ้วน แล้วพอจะลดก็ลดยาก เพราะอยากกินแต่ของหวานๆ การกินของหวานมันกินได้ แต่ต้องกินในปริมาณที่พอดี อย่ากินเยอะเกินไป เพราะไม่อย่างนั้นมันจะทำให้ร่างกายพัง เหนื่อยง่าย หิวบ่อย และถ้าหนักไปกว่านั้น มันก็อาจจะทำให้เป็นเบาหวานได้ 2. การนอนน้อย นอนไม่พอ ไม่ว่าเราจะอายุน้อยหรืออายุมากแล้ว ก็ต้องนอนหลับให้เพียงพอ อย่ามัวแต่ทำงานจนลืมดูแลสุขภาพ เพราะถ้าเรานอนไม่เพียงพอ ติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ร่างกายของเราอาจจะพังแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ การนอนน้อยเกินไป ตื่นเช้ามาก็จะไม่สดใส อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิด ทำอะไรก็เหนื่อยง่าย เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่านอนน้อยเกินไป ก็ปรับตัวใหม่นะ ร่างกายจะได้อยู่กับเราไปนานๆ 3. กินแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์ การที่เราจะกินอะไรก็ต้องรู้จักประมาณตน ไม่ใช่ตามใจปากไปหมด เช่น พวกของทอด ของมัน ของหวาน หรือน้ำอัดลม ของพวกนี้ลดได้ก็ควรลดนะ เพราะยิ่งกินเยอะ มันก็ยิ่งทำให้ร่างกายแย่ลง อาจจะทำให้คุณอ้วน หายใจลำบาก จากนั้นคุณก็จะไม่อยากขยับตัว พอไม่อยากขยับตัว ร่างกายมันก็จะไม่มีแรง เพราะไม่มีการออกกำลังกายเลย เพราะฉะนั้นเลือกกินผักผลไม้ ทานอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วร่างกายของคุณจะอยู่กับคุณได้นานแน่นอน 4. การดูข่าวแย่ๆทั้งวัน ชีวิตคนเราในแต่ละวันมันก็เจอเรื่องราวแย่ๆมามากมายแล้ว และถ้าคุณต้องมาดูข่าวที่มันทำให้จิตใจเราแย่ลงไปอีก คงหมดกำลังใจไม่อยากทำอะไรต่อไปแล้ว เพราะมันจะทำให้เราดิ่ง แล้วก็ทุกข์ใจไปด้วย เพราะฉะนั้นหันมาดูอะไรที่มันผ่อนคลายบ้าง ทำให้ชีวิตสบายบ้าง เพราะชีวิตก็เจอเรื่องแย่มามากพอแล้ว 5. เล่นมือถือดูโซเชียลทั้งวัน การที่คุณอยู่ในโลกโซเชียลตลอดเวลา มันอาจจะส่งผลทำให้คุณไม่ได้ขยับตัวไปไหน ก้มหน้าเล่นอยู่ทั้งวัน จนปวดคอ ปวดไหล่ และก็อาจจะทำให้สายตาไม่ดีด้วย เพราะฉะนั้นจงออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงบ้าง มาพูดคุยกับเพื่อน สานความสัมพันธ์กับครอบครัว ไม่แน่นะ โลกแห่งความเป็นจริง มันอาจจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นมากๆเลยก็ได้ 6. ไม่ออกกำลังกาย การที่เราไม่ขยับตัว ไม่ออกกำลังกายเลย มันจะทำให้ร่างกายของเรามันอ่อนแอ ไม่แข็งแรง และที่สำคัญอาจจะอายุสั้นด้วย แก่เฒ่าไปก็อาจจะเป็นคนที่หลงหลงลืมลืมได้ เพราะฉะนั้นหมั่นออกกำลังกายตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวนะ ร่างกายจะได้แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับ